สวัสดีครับ ในบทนี้ก็จะเป็นส่วนของการใช้ condition นะครับ condition ก็คือเงื่อนไขของการ ที่จะดึงข้อมูลออกมานะครับ ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือน where นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ด้วยกันนะครับ ในบทนี้ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ controller นะครับ ที่ชื่อว่า book ล่าสุดเรา ที่เราเรียนรู้คือ select list นะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ ดึงค่าแบบ condition นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ อาจจะ find all condition array นะครับ อาจจะเดี๋ยวผมขอ ดูซิว่า book เรามี field อะไรบ้าง นะครับ โค้ดแล้วกัน ก็โค้ดเท่ากับ B001 แบบนี้นะครับ แล้วก็ set book แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องสร้างวิวเหมือนเดิมครับ ไปที่วิว book แล้วก็สร้างวิวที่ชื่อเดียวกับชื่อ ชื่อเดียวกับ ชื่อ action นะครับ ไม่มี s โอเค echo ออกมานะครับ โค้ด name โอเค ไปที่ localhost cake book Missing book error แบบนี้เราต้อง มันไม่เจอ table เพราะฉะนั้น อ๋อ book เราไม่ได้เติม s นะครับ เราก็ไปแก้โครงสร้างมันก่อน S เข้าไป โอเค book อย่างนี้นะครับ เอ๊ controller เรา เกิดอะไรขึ้นเนาะเติม s เติม s นะครับ เพื่อให้ถูกกฎ โอเค ถ้าเราไม่เติมก็ยังจะไม่ออกนะครับ เพราะไม่เจอ controller ชื่อนี้ ทีนี้ เราจะ slash ไปที่ controller ที่ชื่อว่า select condition missing view select condition select condition missing ได้ไง ก็เนี่ย select condition อ๋อ นามสกุลเป็น .php นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ต้องเป็น ctp เราก็จะได้แบบนี้ออกมา นี่คือ condition คือเงื่อนไขคือเราต้องการเอาตัวใดตัวหนึ่งออกมาอย่างเงี้ย เราจะเป็น b 002 ก็ต้องเป็น PHP framework หนังสือที่ชื่อ PHP framework แล้วก็รหัส b 0 2แบบนี้นะครับ นี่คือการใช้เงื่อนไขนะครับ โดยจำเป็นต้องเพิ่ม argument เพิ่ม parameter อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นarray แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมี array key ที่ชื่อว่า condition เติม s นะครับ แล้วก็เก็บไปในนี้อีกนะครับ ก็คือชื่อ field แล้วก็ value ที่เราต้องการจะหา ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับ select star from book where code เท่ากับ b 0 0 2อะไรแบบนี้นะครับ มีความหมายเหมือนกันนะครับ แบบเดียวกันกับข้างบนเลยนะครับโอเคนะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ